สงครามไม่เคยเป็นเรื่องดีมันนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลกกับกรณีพิพาทระหว่างรัสเซียกับยูเครนมันมักจะมีคำพูดหนึ่งที่ว่ากีฬากับการเมืองไม่สามารถนำมารวมกันได้ต้องแยกออกจากกันแน่นอนล่ะครับทุกคนอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นแต่ทว่าความเป็นจริงมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆกับการเมืองกับกีฬานะครับมันต้องเดินควบคู่ไปด้วยกันเสมอและถ้าหากว่าการเมืองมีอะไรร้ายแรงมีสงครามเกิดขึ้นกีฬาก็จะบรรลัยได้เช่นเดียวกันแบบเดียวกับสงครามแบ่งประเทศในยูโกสลาเวียที่ทำลายสุดยอดทีมที่ควรจะเกิดแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้เห็นกันในช่วงยุค แปดสิบ ถือว่าเป็นยุคทองของวงการกีฬายูโกสลาเวียทีมบาสเกตบอลชายของพวกเขาได้เหรียญเงินโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่กรุงโซลเกาหลีใต้ตามด้วยแชมป์ยุโรปหรือรายการยูโรบาสเกตในปีต่อมาส่วนโมนิก้าเซเลสนักเทนนิสสาวชื่อดังก็ก้าวขึ้นมาเขย่าบัลลังก์ครองมือหนึ่งของโลกโดยการขึ้นมาท้าชิงกับราชินีแห่งวงการอย่างสเตฟฟี่กราฟแต่ว่าที่เป็นที่คาดหวังของชาวยูโกสลาเวียนั่นคือเรื่องของฟุตบอลทีมชาติของพวกเขานะครับเริ่มฉายแววขึ้นมาในช่วงปลายยุค แปดสิบ และก็สามารถคว้าแชมป์เยาวชนโลกได้โดยนักเตะอย่างดาวบอซูเคอร์โรเบิร์ตยานี่โรเบิร์ตโปนิเซสกี้สโวนิเมียโบบันรวมไปถึงเปเดรกมิยาโตวิชจากนั้นในบอลโลกปี เก้าสิบ ที่อิตาลีนะครับยูโกสลาเวียที่คุมทัพโดยอีวิก้าโอซิมก็เข้าไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศและก็เกือบจะหักด่านเข้ารอบรองชนะเลิศด้วยซ้ำแต่ว่าไปแพ้กับอาร์เจนตินาที่นำโดยเดียโก้มาราโดน่าในการดวลจุดโทษทีมมีโอกาสจะชนะได้แต่ทว่าดราโกนิยุบเบอร์โนวิชนะครับยิงไม่เข้าแต่นั่นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับการก้าวหน้าของยูโกสลาเวียประเทศยูโกสลาเวียเป็นการรวมกันของแต่ละรัฐในประเทศได้แก่โครเอเชียบอสเนียเซอร์เบียมอนเตเนโกรมาซิโดเนียหรือจะเป็นสโลวีเนียซึ่งนักเตะจากแต่ละรัฐนะครับผมต้องบอกว่าเป็นที่สุดทางนั้นและเมื่อมารวมกันในฐานะทีมชาติมันเลยกลายเป็นทีมที่โคตรจะแข็งแกร่งวงการฟุตบอลของยูโกสลาเวียเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเลสตาเบลเกรดสามารถคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในการตบโอลิมปิกมาร์เซยพวกนักเตะในทีมอย่างดาโก้ปานเชฟเดยันซาวิเซวิชซินิซ่ามิไฮโลวิชและอีกหลายๆคนนะครับก็กลายเป็นสตาร์ระดับท็อปของยุโรปมีบรรดายักษ์ใหญ่ต้องการมากมายหลายทีมกับทีมชาติพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกรอบคัดเลือกของยูโร เก้าสิบสองด้วยฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งและคว้าแชมป์กลุ่มไปครองได้สำเร็จด้วยผลงานที่ยิงเยอะสุดในรอบคัดเลือกการเล่นเกมรับอันแข็งแกร่งการทำเกมรุกอันสุดยอดโดยนักเตะยุคทองที่เรียกว่าสุกงอมเต็มที่ทำให้ยูโกสลาเวียเป็นตัวเต็งสำหรับการคว้าแชมป์ในรายการที่สวีเดนแม้ว่าในสนามดูจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ทว่านอกสนามมันกลับไม่เป็นแบบนั้นความวุ่นวายของประเทศพวกเขานะครับเริ่มหนักข้อในยุคของการบริหารประเทศโดยสโลโบดันมิโลเซวิชเผด็จการชาวเซิร์บที่ขึ้นมาเรืองอำนาจต่อจากติโต้ผู้นำคนก่อนแนวทางการบริหารของทั้งคู่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงติโต้จะเป็นคนที่ต้องการให้ชาติรวมเป็นหนึ่งโดยที่ไม่ยกคนจากรัฐไหนเชื้อสายไหนขึ้นมาเหนือใครแต่กลับมิโลเซวิชนั้นตรงกันข้ามเขาเป็นเผด็จการชาตินิยมและมองว่าคนเซิร์บควรจะเป็นคนที่นำประเทศและรัฐอื่นควรจะเป็นแค่ผู้ตามจากนั้นสงครามกลางเมืองก็เกิดขึ้นเพราะว่าทั้งโครเอเชียบอสเนียสโลวีเนียต่างไม่เห็นด้วยกับผู้นำคนนี้ เรื่องดังกล่าวมันลามเข้าในวงการกีฬาครับหลังจากที่ยูโกสลาเวียทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฟุตบอลโลกแต่ว่าตัวของมิโลเซวิชกลับเอามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองและสร้างความเกลียดชังระหว่างแต่ละเชื้อชาติและก็ใช้วงการกีฬาฟุตบอลเป็นเครื่องมือหลังจากนั้นนะครับการแข่งขันในลีกก็มีความดุเดือดเกินกว่าจะเป็นเกมฟุตบอลโดยเฉพาะในเกมที่ดินาโมซาเกร็บพบกับเรดสตาร์เบลเกรดมันเหมือนเป็นสงครามระหว่างโครเอเชียกับเซอร์เบียซึ่งภาพคลาสสิกของเกมนัดนี้นะครับคือตำรวจของเซิร์บทำร้ายแฟนบอลของโครเอเชียที่ลงมาป่วนซึ่งผลก็คือซาโวมิเบียโบบันจอมทัพของซาเกร็บณเวลานั้นอดรนทนไม่ไหววิ่งไปกระโดดถีบตำรวจจนเป็นข่าวดังไปทั่วและทำให้โบบันนะครับโดนแบนจากทีมชาติในเวลาต่อมาตอนนั้นสถานการณ์ในประเทศตึงเครียดอย่างหนักเช่นเดียวกับฟุตบอลที่ขนาดว่าเรดสตาร์เบลเกรดเป็นทีมแรกจากประเทศที่ได้แชมป์ยูโรเปียนคัพแต่กลับไม่ได้รับการแสดงความยินดีเท่าที่ควรมีแค่คนเซอร์เบียเท่านั้นที่ยินดีกับความสำเร็จนี้แต่ว่ากับคนโครเอเชียและบอสเนียกลับไม่รู้สึกเช่นนั้นส่วนในทีมชาติพวกเขาก็ถือว่าไปได้สวยพวกเขาผ่านเข้ารอบคัดเลือกศึกยูโร เก้าสิบสอง ในฟอร์มการเล่นระดับ masterpiece และก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งแต่ทว่าความสุขมันก็อยู่กับพวกเขาได้ไม่นานเพราะว่ามันมีความเศร้ากับเรื่องบ้านเมืองเข้ามาแทนที่สถานการณ์สงครามในประเทศนี้ร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆการแยกตัวเป็นเอกราชคือสิ่งที่หลายรัฐต้องการไม่ว่าจะเป็นโครเอเชียบอสเนียหรือชาติอื่นๆพวกเขาไม่อยากจะรวมเป็นหนึ่งกับยูโกสลาเวียที่มีมิโลเซวิชเป็นผู้นำเพราะว่าพวกเขาไม่อยากจะโดนกดขี่จากการที่เกิดจากต่างแคว้นกับผู้นำประเทศทุกอย่างมาร้ายแรงมากขึ้นเรื่อยๆในสงครามกลางเมืองที่ซาราเยโวในบอสเนียมีการสาดกระสุนสาดกำลังรบกันอย่างจริงจังมีคนเจ็บล้มตายกันมากมายบางคนก็ตายทั้งเป็นจากภัยสงครามมีแต่เรื่องน่าหดหู่ซึ่งตอนนั้นศึกยูโร เก้าสิบสองกำลังจะเริ่มขึ้นอีกไม่นานถึงตอนนั้นนะครับนักฟุตบอลหรือคนที่เกี่ยวข้องไม่มีอารมณ์จะมาสนใจเรื่องฟุตบอลกันอีกต่อไปแล้วอีวิก้าโอซิมผู้จัดการทีมของยูโกสลาเวียประกาศลาออกจากตำแหน่งเพราะว่าตัวเขาไม่อยู่ในสภาพที่จะคุมทีมต่อไปได้หลังจากเห็นข่าวว่าชาวบอสเนียโดนทหารเซิร์ฟสังหารนักเตะที่มาจากหลายแคว้นทั้งโครเอเชียบอสเนียมาซิโดเนียมอนเตเนโกรวมทั้งเซอร์เบียพวกเขาไม่พร้อมจะไปเตะบอลหลังจากที่คนในประเทศฆ่ากันตายเป็นผักปลาและแน่นอนว่ายูฟ่าเองก็เล็งเห็นปัญหาตรงนี้แม้ว่าก่อนหน้านี้พวกเขาจะพยายามยื้ออย่างเต็มที่เพื่อให้การแข่งขันมันดำเนินต่อไปได้และก็เพื่อปราศจากข้อครหาต่างๆยูฟ่าจึงตัดสิทธิ์ยูโกสลาเวียและให้สิทธิ์รองแชมป์กลุ่มอย่างเดนมาร์กเข้ารอบไปแข่งแทนที่ซึ่งผลก็อย่างที่เรารู้กันครับว่าเดนมาร์กเข้าไปสร้างตำนานเทพนิยายอันยิ่งใหญ่ที่สวีเดนส่วนยูโกสลาเวียพวกเขาต้องประเทศแตกแล้วก็แยกเป็นหลายชาติอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นโครเอเชียมาซิโดเนียเซอร์เบียมอนเตเนโกรสโลวีเนียส่วนยูโกสลาเวียผู้แข็งแกร่งเป็นทีมระดับท็อปของยุโรปกลายเป็นแค่ประวัติศาสตร์ภาพความหลังเท่านั้นภาพอันสวยงามของเทพนิยายเดนคือสิ่งที่จารึกในความทรงจำทุกคนแต่คงไม่ใช่กับคนยูโกสลาเวียที่คิดมาตลอดว่าหากไม่มีความวุ่นวายไม่เกิดสงครามชาติที่จะขึ้นสู่จุดสูงสุดของยุโรปมันควรจะเป็นพวกเขาและตำนานเทพนิยายมันจะไม่เกิดขึ้นไม่ใช่จบลงแบบที่พวกเขาต้องทีมชาติแตกแบบนี้สงครามมีแต่ความสูญเสียมีแต่การนองเลือดและคราบน้ำตาสุดท้ายขอบสนามDARKSIDEขอให้ความมืดมิดนี้เรื่องราวความขัดแย้งต่างๆผ่านไปได้ด้วยดีนะครับและนี่คือขอบสนามDARKSIDEหากดูและชอบใจโปรดกดปุ่มไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ